เอากระดูกไก่ทิ่มดักหน่อยครับ
ได้เวลางานลื่นเริงแล้ว
ตื้อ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 
ใจแอนกับพระถังซัมจั๋ง
ตื้อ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 
ปะปามรึงภูมิใจไหม ไม่ลุงทนหน้าสะอาดเชียว
กูผิดอีกหน้าสะอาดกูก็ผิดกูทาก็บอกทาไม่เอาอะไรแล้วเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
หลวงจีน
น้อง โดมาโดมา กูโดมา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจหงย้อนยุคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพูผิดทวีปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสะประทะกระบะซิ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวินเปิดช็อกโดมาหรือดอหมา
มึงอะดอหมา
สวัสดีทุกคนนะครับและคนที่กำลังเลียหยีแฟนไปด้วยอย่าขำจนน้ำลายเข้าจิมิโกะนะครับ
อันนี้แนะนำอย่านะครับอย่านะครับ
ใจแอนไม่อาบน้ำกับเซรามูนรูเบิกบาน
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละเซรามูนดูเบิกบาน
ไม่ลงทุน
ไม่ลงทุนพ่อมึงชุดเป็นพัน
หมอคงเซิร์ฟฝรั่งเศส
หมวกอะ
ขอส่งพวกฝรั่งเศสพ่อมึงเถอะน่าเกลียดไหมถ้าแบบก่อนเล่นแล้วแบบลุงเอกน้องๆมากินข้าวก่อนอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดป่ะถามจริงๆ
สวัสดีอสูรความดันขึ้นลำดับที่2และลำดับที่3ด้วยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรกินหมี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งข้างขึ้นได้ข้างขาพระพังซ้ำจังออกสาวกับตือโป้ยก่ายเมายา
มึงไงถังน้ำจังออกสาว
เอาว่ามันมาละว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านเบียวแฟมิลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอทานวอริเออร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่แหละ
มึงอะไรขอทานวอริเออร์บ้านเบียวแฟมิลี่
ไลฟ์สไตล์ไปเกือบ10เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรซอย EP
ไม่ใช่ซอย EP ครับ44เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเริ่มกันใหม่เขาปรับแมตช์กว้างไปนิดนึงพรุ่งนี้ใส่กันนัวเล่นแบบเจอกันอย่างเดียว
อย่าให้กูเจอพวกมุงด้านนอกนะโดมาโดมาเดี้ยวโดนตีนกุกแอดนายลุกขึ้นตบลุงเอทีหนึ่งก้านกล้วยไว้ผม
มึงก็ทำ ไม่มึงเคยเห็นไหมเขาให้กูโดดตึกบางทีกูก็ไม่โดดเวลาเขาบอกลุงเอครับโดดพุ่งออกหน้าต่างหน่อยมึงเคยเห็นกูทำไหม ครับ
โดระยำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสะอาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสปอนเซอร์สีไม่เข้า
กูพูดไปชด
เอลซ่าบ้านักสู้พันข้าวเหนียว ความรักก็เหมือนลูกชิดฟุตฟิตฟุตฟิตลูกตามิดพ่องตาย
ความรักก็เหมือนลูกชิดนะครับฟุตฟิตฟุตฟิตตามิดพ่องตายแล้วนะครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนมิดคิดแยงรูสวรรค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาควรลืมสักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมาติดอยู่อิตาละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมาหมวดตีกอบ
โดมาหมวดตีกอบ
คือหนูจะไม่ไหวโดมาโดมาโดมาโดละ20 บาท
ขอบคุณมากครับนะฮะ
ลงทุนเพื่อลงทุนทำไมการ์ตูนไทยก็ไม่ทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติ
มึงบอกมากูมาสักตัวที่การ์ตูนไทยให้กูคอสเนี่ยมึงช่วยบอกการ์ตูนไทยหน่อย
ลงทุนแค่คนเดียว
ลงทุนแค่คนเดียว กูเนี่ยทั้งร้อนทั้งคันเนี่ย
นายเองก็ทำเหมือนในอนิเมะหน่อยดิตบให้หัวหายไปเลย
อาคาสะตบโดมะหัวหายเลยนะครับ
ทันจิโร่ระบำสุริยัน ที่องค์น้องน้อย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 เดี๋ยวนี้เอไม่ลงสีเองแล้วนะนายรับจบตลอดเลยนะเอไม่เอาอะไรแล้วเราอะเดี๋ยวนี้
ไม่เอาพ่อมึงอะกูเพิ่งแต่งวันก่อนแต่งดำทั้งหน้า
เหยิน อวตารกับพระถังซัมจั๋ง
แม่งไม่เอาเฮียแล้วมึงไปเอาหัวตัวไปไก่มาใส่ดีกว่าไปเดี๋ยวกูมีหัวตัวไปไก่ไม่ไปแล้วไอ้สัตว์ชมพูทวีปมาไอ้เฮียโดมะไม่ต้องละเชิญชมพูทวีปดีกว่า
ชิปเอ้ยนี่มันดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ลูกเกด
ฮะ ไม่เป็นละ ไม่ไปแล้วปราสาทกูไปชมพูทวีปดีกว่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจันเจ้าเฟ้นคลับเลดี้กาก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรอ้วนขึ้นที่สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเรมอนคอสเพลเสื้อบาสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสบงไนกี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงสี
<laughs> จันเจ้าเป็นแฟนคลับเลดี้กาก้า <laughs> จันเจ้าเป็นแฟนคลับ เลดี้กาก้าได้เวลาออกสู่ชมพูทวีป
ลมแรงงัว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดดพลูคูเวตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราพันเซลเจลหล่อลื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอลซ่าล่ายอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพรรี่ทำคีโมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดราเอมอนติดอวน
อันนี้เหมือนไหมแอมอยู่
ลูกเปรตนุชครับคนอย่างมุงไม่ลงทุนไรเลยแล้วเมินโด20อีกนะราพันเซลปากีสถานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกายหงิดเห็นแล้วควยแข็งเลย
สีว้าวนะครับ ลาบันเซลปากีนะครับ ไก่หงิดคุยแข็งนะครับ
เสาหลักงัวกระบวนท่าที่1บาทขุดรับยอดลงไลฟ์ไปสอดรูโบงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในเมียรักชักให้เอด้วยงับงุ้ยเย่
เสาหลักงัว นะครับ
เผยโดมะไม่ลงทุนแอดนายลงทุนโคตรดูเป็นตัวอย่างนะลุงเอแอดนายตบหัวเออีกที
คนมึนๆอย่างเงี้ย โอ้ ยเหี้ยดีไปหมดไอเชลดอนมาก็เชลดอนดีไปหมดถามหาแต่เชลดอนพอกูนั่งเนี่ยแต่พอกูไม่มาไปด่าว่าบิดกูยาก
แต่อาคาโดเรมอนเครื่องหมายหวานขิมพิษมันอสูรเปรี้ยวหวานเหมันเล โดมิด
โดมีดกูยากพอกูไม่มาไลฟ์บอกกูบิด
แทงยังไงก็ออกมาหาสมปองขับวินกับแพรรี่ไพรวันพรรคเพื่อไทยลุงเอคะตบหัวแอดนายให้ดูหน่อยค่ะส่วนแอดนายเยสลุงเอให้ดูหน่อยค่ะแอ
ฮะ ไม่เอาดีกว่าเกือบแล้ว เกือบแล้วถ้าลั่นไปก็ต้องเสมอกันน่ะ
อีแพนเค้ก ลุงเอเมนอะไรหรอครับ
ลุงเอ
ผมเมนเปรียวลุงอะครับ
<laughs> ลุงเอเมนอะไรน่าจะเป็นเมนเปรี้ยวนะครับ
ตบมือทุกคนราชาของเรากลับมาแล้วราชาขาเบียดไอเยียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งเอลซาเบ้าหน้าโออิซัตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมมเรโดเหม็นคู่เหวย
กูไม่ได้แต่งเอลซ่าน้อง
แฟนหนูบอกว่าต่อไปจะไม่หรือไปขำไปแล้วจะเต้นสกิบิดี้ทอยเล็ตไปด้วยแทน
ดีแล้วครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ Skibidi dop dop yes yes Skibidi dop dop yes
ลุงเอครับให้กำลังใจผมหน่อยครับแม่ผมเสียแล้ว
ครับ มนุษย์เหล็กไหล เฮ้ยเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับเสียใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ขอให้น้อง
เสียบาคาร่า นี่โดมากับอาคาสะตกอับถึงขนาดต้องมาไลฟ์แบบนี้เลยหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุซันท้อยใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขวัญใจโคคุชิโบมาทายใจผมกันครับนะสมมุติว่าถ้ารถเมล์สายที่ผมรอมา3คันติดนะคิดว่าผมขึ้นคันไหนคุยโด
เนี่ย
เลี้ยงข้าว
เฮ้ย
ข้าวเปล่า มีให้แค่นี้แหละ ไอ้กล้วยทอด
โทรสั่ง KFC ตอนนี้น่าเกลียดไหม
เมื่อไหร่ลุงเอจะชักว่าวให้คนดูดูครับ อยากเห็นจังเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาไป 800 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศบราซิล
มึงอยากดูที่กูชักว่าวมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยน้อง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนมา
ถามคนเหี้ยชักว่าวให้คนดูดูสั่งเลยเหรอ สั่งมาแล้ว
แคทเธอรีน ยิงมัน
มาแล้วมาส่งแล้ว
คือชีวิตนี้ไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วว่างั้นแอดนายแม่เคยทักมาถามว่าท้อไหมลูกบ้างไหมครับ
ทำไมอ่ะ ไม่ทุกคนลุงขอถอดกางเกงได้ไหมกูรู้สึกว่ากูเหมือนกูนุ่งสโลงไปด้วยอ่ะ
แต่งอสูรข้างขึ้นหรือข้างไข่ครับ
มึงไอ้ศูนย์ข้างไข่
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงนี่ดีทุกอย่างเลยทั้งหน้าตารอยยิ้มชื่อก็เพราะ เสียอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
สันดาน ลุงเอครับพรุ่งนี้
ครับ
4v4 พรุ่งนี้ลุงเอไปตั้งถิ่นฐานที่นรกนะครับ ถือว่ากลับบ้านเกิดบ้านเก่านะ
บ้านเกิดบ้านพ่อมึงเถอะบ้านกูไม่อยู่นรก
ผมเป็นต้นฉบับ donate พิกัดเสื้อนะครับไลฟ์ Five Nights Freddy วันฮาโลวีนผมอยากถามว่าเสื้อตัวนั้นอยู่ไหนครับ ลุงเอผมมีคำถาม
ครับ
การที่ผมกินไข่เจียวปูที่ร้านข้าวแล้วควรแข่งกับผักกาดทำไงดี
คนนี้อะไรคุยกับปากกา
ลุงเอครับช่วยเพิ่มช่องทาง donate ได้ไหมครับ พอดีอยากโดให้ขอแบบโดแล้วตัดเงินจากเว็บมีค้างอยู่ 37K กัดผ้าม่านหน่อยค่ะ กัดหมวกหน่อยค่ะ กัดหมวกหน่อยค่ะ เอซานแต่งสุดยอดมากค่ะ โดมารับประทานหมวก
เอา
หน้าปกไลฟ์ Roblox กูเข้ามานั่งกิน KFC กูจะรั่วกับเอ
ข้าวก่อน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวพระถังปากีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางยกร่องฟักทองเต็มฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถึงจะเปี้ยวแต่เยี่ยวลดกางเกง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิดนุชชุดหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอึ
มินุชชุดหนึ่งนะครับไปสั่งให้พ่อมึงกินนะครับมินุชชุดหนึ่ง
ลุงครับสีฟันติดสีผมหรอครับ สวัสดีลุงค่ะ สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
เข้าไลฟ์มาก็กินเลยค่ะ รอบหน้าตั้งไลฟ์นั่งกินหัวพ่อมุงเลยค่ะ
หัวพ่อมึงเถอะเด็กเป็ดกินหัวพ่อมึงเถอะ
ก็กินกูนึกว่าสาวถ้ำพีจี
ไหนอะใครอะมึงเหรอ
วันนี้ลุงครับลุงเอครับ
ครับ
เห็นลุงรีดซอส ผมคุยแข็งเลยครับ นึกถึงวันที่โดนรีดน้ำคุย ผมมีความสามารถพิเศษเยี่ยวออกสองแฉกพอเป็นอสูรข้างขึ้นได้ไหมครับ
เยี่ยวสองแฉกภูมิใจ
ลุงเลือกพลังอะไรระหว่างมีพลังกายเหนือมนุษย์แต่พิการกับพลังอ่านใจคนแต่อ่านได้แค่ตัวเอง
ไปให้พ่อมึงเลือกมีพลังเหนือ
ที่โบได้โคคุรุโบง
มนุษย์ แต่พิการมีพลังอ่านคนได้แต่อ่านได้แค่ใจตัวเอง
มาเดอร์พี่หน่องเข่าเหนียวใกล้ทอดฮอนฮอนเดอร์มาซุมกันพี่น้องป้องปาย
ไปบอกพ่อมึง งูไหนเหรอ งูไหน งูไหน
นี่นะคะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยค่ะ
ขอบคุณ 200 ด้วยนะครับ
เหล่าอสูรนั่งจกไก่ KFC ก่อนไปสู้กับเสาหลัก ลุงที่อสูรเอาไมอยู่พราวเมมานปรุยตายครับ
ครับ
ลุงช่วยสอนใช้แท่งจูดี้ปราบอสูรทีครับ
เนี่ยถ้าพ่อมึงเอาไปฟัน
ลุงเอครับประนั่งแบบนี้มุมกล้องแบบนี้พี่หมูกับอวตารสวิงกิ้งแม่สาวผมบอลเยสสดแตกใน
นะครับพี่หมูตะวิงกิ้งแม่สาวผมบอลนะครับ
อันนี้วันนี้กายหงิดไลฟ์ระบายความในใจ เรื่องที่เมื่อวานกายหงิดแอบเม่ดูไลฟ์ลุงเอแล้วคู่ว่าเหวยแข็ง
กูอะหิวจริงจังมึงยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมนอสูรดูดเงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมาโดลาโยเซอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดมาโดครบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรเติมพลังไก่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้หัวขี้ฟันเครื่องหมาย
ฮะ กี่ชิ้นแล้วอ่ะ มึงยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ ไม่มึงมีธุระด้วยวันนี้
มีออกไปข้างนอกมา
สี่เหลี่ยมข้างคางสอง
กูว่ากูหนักแล้วไอ้เหี้ยนี่ซัดไปสี่แล้ว
ลุงเอครับลุงเอครับพนักงานปังนะเมื่อคืนผมมีอะไรกับแฟนแล้วแฟนบอกแตกปากได้เลยผมเลยง้างหมัดขวาเลือดกบปากผมผิดไร
น้องมึงจะง้างทำเหี้ยอะไรมึง
ชอบมากๆเลยค่ะอยู่หมัดเลยค่ะยอดพุ่งมากๆเลยค่ะอิ่มยันชาติหน้าเลยค่ะคู่อวยค่ะ
แตกปากได้เลยมึงซัดหมัดเข้าไป น้องอย่าด่ากูอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแดกเยอะก็จุกไอ้เหี้ยชีวิตโอ้ย
หน้าปกกบแท็กซี่เข้ามาเจอบาร์บี้โดนฟ้าผ่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งบาร์บี้หน้าบาหลีฟันบาร์โค้ด
มึงนั่นแหละ
สแกนหน่อยครับนั่นแน่เดียวครับน้องเดียวครับน้องเดียวครับน้อง
มึงอย่าเที่ยวอำกูเถอะ
ไลฟ์สนุกมากเลยค่ะเห็นลุงกินก็สนุกแล้วค่ะตอนนี้หนูตาริ้วหีหนูจนนำเป็นผู้เหวยเต็งแล้วค่ะ เดียวอาจารย์แดงบวงโซดี้ยม มาทายใจกันครับนาเอเลข1 ถึง 7 บาทนาว่าผมมีเรื่องกะหรี่หน้าตู้เบอร์ไหนอยู่ครับ โดมาคุณมุจะแดกชิโนบุทำไม
เดี๋ยวกูจะขัดใจจริงไอ้เหี้ย
เอากระดูก KFC ฟาดหน้าฮุนเซนโด50เอาไหมเอา
เก็บไว้พ่อมึงเถอะ
โอเคงั้นเอาไปตีหัวพ่อมึงนะ
อีเหี้ย ตีหัวพ่อมึงเถอะไอ้เด็กเปรต
ลุงเอครับฝากถามพี่เปาให้หน่อยนะครับว่างูหลาม3ตัวกับงูจงอาง6ตัวให้เอาส่งวันไหนครับ
ครับ ใช่เหรอพี่เปาสั่งงูหลามมาเลยเหรอใช่เหรอพี่เปาสั่งงูหลามเลยกับงูจงอางเลยเหี้ยตายเลยนั่นน่ะ
มีเดือด KIA ไม่ชอบ แม่วันเกิดก็ไม่บอก HBD ครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอให้ไข่ไม่ยาน
แม่ไม่ใช่มันเกิดกูไม่ใช่เอาไหมเดี๋ยวกูให้มันไล่กันเองเอาไหมมาไล่กูนักเดี๋ยวกูไปได้เอา
เอากระดูกไก่ทิ่มดักหน่อยครับเอากระดูกไก่ทิ่มดักหน่อยครับเอากระดูกไก่ทิ่มดักหน่อยครับ ต่อไปนี้คงไม่ได้เชลดอนอีกแล้วสินะ
แม่งของจริงกูบอกกูของจริงไอ้เหี้ย แม่งขยับยัดเข้าไปแม่งเลยไม่มีเลยไอ้เหี้ย
ลุงเอครับรักนะครับ20 บาทต้อมต้อมต้อมที่นี้ถิ่นคอนเวยปังปังปังต้อมต้อมต้อมฉึกฉึกปัง
แม่งแม่ง แม่ง เอา
ลุงครับเคยคิดเชิงครีเอทไหมครับลืมกุญแจเลยเอาคู่อวยไปเสียบรูกุญแจเผื่อว่าจะเปิดได้เงินหรือแดงแต่แทง
แม่ง มึงอย่าไปไหนกันนะมึงให้มันไล่กันนะมึงดูนะกูขายช่อง กูขายช่อง
ไปไหน
กูขายช่องเลยไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
แกงเขียวหวานไก่
นั่น
มึงอยากไล่กันนักอยากดูนะไอ้นายไอ้สาไล่อ่ะเดี๋ยวกูเปิดเกม Roblox ให้นะ
เอา
มึงดูกันนะมึงดูนะอย่าตามกูนะ donate ให้กูด้วยสัตว์ไม่ใช่ดูมาเล่นเกมแต่ donate ไม่มียอดกูหายหมด
และนี้คือ2ชีวิตแอดมินช่องที่จ้างมาเพื่อทำงานแต่ดันทำคู่เหวยไรไม่เป็นไรยินดีด้วยครับ
เนี่ยเจ้าของช่องมาดูให้มึงคิดเอาอะ